จะแนะนำไหมครับ นี่อันนี้ ท่านผู้ชม
โอ้โหกินพริกเผ็ดมาก
พริกเป็นเม็ดๆเลยฮะ กรอบมาก สำหรับคลิปนี้อาม่ามีอะไรจะแนะนำไหมครับสำหรับขาหมู เยอรมัน
ก็ว่างๆก็ เพื่อนๆคนไหน บางทีมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ ก็ก่อนอื่นก็ซื้อขาหมูแบบเนี้ยแบบขาหมูเยอรมันอ่ะจะไปบอกร้านขายหมูเขาบอกว่าทำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเอา แล้วเขาก็สับให้ไว้ให้อย่างนี้แหละค่ะ สองขาเท่าไหร่อ่ะลูก
สองขา